ปลอดภัยแน่พี่น้องเอ้ยคุณนะอพปร ผู้ใหญ่บ้านเยอะมาก
ต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนคืนมาไทยสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเบิดทุกอย่าง สั่งมาทิมไม่อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว
มื้อหน้าสิเป็นจั่งใดขอบอกกับใจ
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell.
แบงค์20มาเนี่ย นี่แบงค์ร้อยนี่
ใจคือคิดฮอดเจ้า เพียงคำว่าเอารักพันจอ ทั้งที่ตัวจริงไม่เคยเห็นกันสักที ไม่รัก ไม่เคยรักมาก่อน ทางออนไลน์เชื่อได้แค่ไหนกันหนอ ข้อความในจอแค่อ่านหรือว่าแน่นอนไม่รู้นะ
วันนี้เพิ่นสิมีการผูกเสี่ยวกันใส่เวลาบ่โดนครับพี่น้องบ่โดนครับเนาะ เอา อยากเห็นบอยศิริชัยไปเนาะ
สดๆเป็นแรงใจคร
ดังๆก็ดีนะครับเอามาอีหัลีแล้วเอามาแล้วเอา
บ
เท่าสา
มา พุ่นมาย่างบักบอยเอิ้นน้องบอยย่างไข่พระเทาสาบนปอบทั้ง กูสร้างสอสอเด้อ เอามากลางเวทีเลยนะครับขออนุญาตบัตรครับพี่น้อง
บ่โดนนะครับ
บ่ต้องฟ้าวครับเมื่อนี้ราคาบอยครับแอดเมื่อนี้บ่แพงดอกพี่น้อง600,000เมื่อนี้ใจเย็นๆใจเย็นๆให้โอกาสเจ้าภาพผูกเสี่ยวจังบาทกัน นะครับนี่คือบอยศิริชัย นี่คือวันชนะชัยลูกเรือง อันไหนไม่ยังเท่าๆเด้อนะ ว่าเป็นทาสงวยปอบทั้งเลยที่กระได ผูกเสี่ยวน้ำเขาวันนี้บ่ผูกเสี่ยวดอกสิผูกเป็นน้องฮักไอ้ฮัก ไปมาบารบือก็อย่าลืมแวะชัยรุ่งเรืองไปทางบ้านพุ่นก็อย่าลืมบอยศิริชัยนะครับถือว่ามือนี้เป็นมืองามย่ามดีเป็นเลิกงามย่ามดีหลายคนบ่เคยเห็นวันชนะชัยรุ่งเรืองหลายคนเห็นแต่บอยแต่ว่ามือนี้ ผมขออนุญาตบาดคำน้องบอยขอบคุณและกะให้เกียรติอย่างสูงส่งด้วยเนี่ยให้เกียรติอย่างมากนะครับก่อนอื่นตบมือให้กับน้องบอยศิริชัยหน่อยครับให้เกียรติคนบรบือผูกเป็นไอ้ฮักซะเนาะ ไอ้ฮักให้บอยบอกจักหน่อยครับ
เป็นเกียรติเป็นบุญของผมหลายหลายตั้งแต่เด็กหน่อยได้ยินแต่ชื่อรัฐมนตรีชาญชัยพอเฮานะครับแต่มื้อนี้ได้มาฉลองในงานสำคัญพร้อมเห็นพี่มาวบอกว่าพี่มาวนี่ก็สนิทกับบอยได้ไปเจอกันในงานเวลามีงานในจังหวัดบอกว่าแม่นี่ติดตามแอนกับบอยคักคักเมื่อใดเราบ่ได้เบิ่งแอนกับบอยนี่กินข้าวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับว่าซั่น แม่นบ่ มื้อนี้ก็เลยได้จ้างมาฉลองงานกฐินเลยดีใจกับขอเป็นน้องเด้อครับขอเป็นลูกชายแม่ครับผมไปมาหาแวอันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็ต้องกินสุกกินดิบน้ำกันได้น้องแม่นบ่ครับพ่อ แม่นบ่ครับคำว่าเซียวคำว่าอ้ายว่าน้องผูกแล้วมันสิเป็นจังใดแน่
คำว่าเสียวคำว่าอ้ายคำว่าน้อง โบราณเพิ่นว่าพระพุทธเจ้าวิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยความหักความแพงถือเป็นญาติอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นบอย กับแบงกับหมาวหรือกับพ่อแม่ที่นี่ ก็ถือว่าเป็นญาติผู้สำคัญ เป็นญาติอย่างยิ่ง ลูกชายผู้ขาที่นี่ก็ได้
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาละครับพี่น้องเอาผูกกับผูกอีกเดี๋ยวผูกเซี่ยวนี่ครับมา ผูก
ไอ้ผูกไส้ ผู้ถือขึ้นมากกับบันไผดอกบินคุ้ยงาม
โอ้ท่านกำนัน
เสี่ยวก็บอยบ่ดิ โอ้เขาเป็นรอขึ้นกันเนาะเอ้ยบินคุ้ยงามคุ้ยใหญ่คุ้ยงามอยู่น้ำพนีเบิด ขอบคุณนะครับนี่คือผูกคำว่าเป็นไอ้ฮักให้ฮักให้แจนกันนับจากวันนี้เป็นต้นไปบอยศิริชัยคือลูกเมืองบรบือขอเสียงหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครั บ
เอาละครับบ่รบกวนพี่น้องนะครับวันนี้ผมเองนะครับทวีศักดิ์ทักษิณพร้อมด้วยสรสาปากเป
ครับผม
ผู้ดำเนินการบนเวทีกราบขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทางพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ ผมคำขึ้นมณีฝากไว้นำสลับทางผลิตภัณฑ์บอสแค่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของทางหัวหน้าบอยศิริชัย ไม่ว่าจะเป็นแชมพูสระผมทิทเมนยาสีฟันครีมอาบน้ำยีราสกินพร้อมด้วยครีมอาบน้ำปูริสายชาวเวอร์เจล ผู้ใดสนใจสามารถเดินเข้าไปสอบถามที่บูธนะครับหรือจะสอบถามด้านหลังเวทีของหมอลำใจเกินร้อยได้นะครับ แล้วก็ยาหม่องน้ำเสียงพีอิ้วแก้วิงเวียนศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแมลงกัดต่อยจุกเสียดแน่นท้อง เสียงพีอิ้วขวดเดียวเพื่อบรรเทานะครับ เพียงท่านซื้อวันนี้นะครับ ครบ 100 บาทท่านก็จะได้รับยาหม่องฟรี 1 ชิ้น ซื้อครบ 199 บาท รับไปเลยยาหม่องชิ้นพร้อมด้วยกระติกน้ำอีก 1 ใบเพื่อการสนับสนุนหลักจะเป็นทางการกับพระนำใจกระลอยฤดูกาลปีที่ 10นำผ้าความสุข ฝากตอนพี่ตอนน้องคำขึ้นมานี่จากบ้านเลขที่ 111 บ้านหนองแสดงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม